สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาทรนะครับผม ถนนสาทร เลี้ยวซ้ายไปทางแยกสีลมนะครับ ตรงไปแยกวิทยุนะครับผม เลี้ยวขวานราธิวาสนะครับ นี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผม เพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วนนะครับ รถเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผม วันศุกร์รถเยอะมากเลยนะครับ พามาชมบรรยากาศใจกลางเมืองนะครับผม สีลมนะครับ ตรงนี้เป็นสีลม บางรัก โหรถเยอะมากเลยนะครับ โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับทางซ้ายมือ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ไฟเขียวนี้เราจะได้ไปไหมเนาะ ตรงนี้เป็นถนนชิดลมนะครับผมไปถนนสีลมนะครับ ถนนสุรวงศ์นะครับ ถนนสุรวงศ์ มุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะครับผม เช่นเคยครับเราใช้ Easy Plus นะครับสะดวก สบายนะครับไม่ต้องรับบัตร <coughs> ไปกันเลยครับขึ้นทางด่วนวิ่งผ่ากรุงนะครับผม มีแต่อาคารสูงๆนะครับผมอาคาร แผ่นดินไหวไม่ได้ เป็นไรเลยนะครับ พาชมบรรยากาศในเมืองนะครับ ซ้ายมือลงหัวลำโพงนะครับผมวัดดวงแขนะครับ แยกอุรุพงษ์ โซนนี้จะเป็นโซน หน่วยงานสำคัญสำคัญเยอะนะครับ หน่วยงานราชการนะครับผม โอ้ตึกก่อสร้างใหม่เยอะแยะเลยนะครับ เราต้องออกไปทางพระราม 9นะครับผม เพื่อที่จะไปมอเตอร์เวย์ สาย 7นะครับ กรุงเทพพัทยาชลบุรีชลบุรีพัทยานะครับผม ตรงไปงามวงวานแจ้งวัฒนาครับเลี้ยวขวาดินแดงพระราม 9นะครับผม เราไปพระราม 9นะครับ ขวามือองค์กรเภสัชกรรมนะครับผม ซ้ายมือ ซ้ายมือ ข้างล่างขวามือนี่เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ แล้วก็มหาลัยวชิราลงกรณ์นะครับผม โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ นานๆมาทีจะสังเกตได้ว่า มีตึกขึ้นใหม่เยอะเลยนะครับ มีตึกขึ้นใหม่เยอะเลยนะครับ ใครว่าเศรษฐกิจเมืองไทยแย่ คนรวยก็รวยครับ พาชมบรรยากาศในเมืองแบบ เรียวๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ